อืม
<laughs> ไม่นอนกันเหรอคะยังค่ะความจริงเพิ่งถึงบ้านนะทุกคนถึงบ้านแล้วไลฟ์สดเลย ว้ายหอม
เวไตรคา อืมพี่ใช้ยาสีฟัน
ขอบคุณ ด้วยนะคะ
ใช้ยาสีฟัน ใช้ยาสีฟันถ่าน
มีคนบอกว่าคิดถึงที่สุดไม่ได้เจอกันเลยอยู่ต่างจังหวัดไม่ ค่ะเดี๋ยวไว้มาเจอกันนะ
Thank you มิง ถ้าทำอีโมจิหน้ายิ้ม แลบลิ้น เออทำไม่ได้ว่ะ ทุกคนเห็นไหมปากหนูแตกอะไม่ได้แตกหรอกปากแห้ง
เหมือนกัน
เดี๋ยวจะไปอาบน้ำ
ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ พี่วาวาแล้วก็พี่ที่มีเค้กข้างหลังเป็นรูปกระจกฮ่าฮ่าฮ่าจำได้ขอบคุณค่ะพี่โอปอสวย
หญิงมีรักจริงไหม ไม่มี
มันอ่อนมากเลยของฉันอะ
ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยทุกคน
โอ้ย ขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะ
ว่าหนูเป็นบ้า
อยากกินส้มตำอะแต่แม่เพิ่งเตือนไปว่าอยากกินของเผ็ด
ทำใจ ทุกคน ทุกคนฟังนะคะหนูจะลงคลิป TikTok ตอนนี้ ทุกคนไปไลค์ให้หน่อยสิ
แจ็คเป็นคาร์บอย ออกจากเป็นมุ่งหน้าขึ้นดอยเอาชนะเฉยไม่ได้ดูคะแนนเลย
เย้ ดีใจด้วยครับ
ขอบคุณนะพี่มิงมิง
คนหนูกำลังจะไลฟ์ TikTok นะทุกเอ้ย ทุกคนหนูกำลังจะลง TikTok ไปไลฟ์ให้หน่อยค่ะ ลงเต้นกับไอรีนเลยนะ
ขอบคุณนะคะทุกคนที่ให้ของขวัญนะคะ เดี๋ยวไปเชิญแพงจังมากัน
มา
เชิญแพงแป๊บนึงนะ
นี่ไม่นอนหรอ เดี๋ยวจะนอนแล้วค่ะ แต่แบบหนึ่ง
แกฉันไม่เห็นแพงจังขึ้นน่ะ
แล้วคนเม้นไม่นอนหรอ
มิงเธอลองเชิญแพงจังแล้วบ้าฉันไม่เห็นน่ะ
สมมติเลย
คนทุกคนที่ส่งของขวัญให้นะคะเมื่อกี้
ฉันก็ อ๋อ เพลงจังกด invite turn off
โอ้
invitation off คือ feel นั้น ไม่เป็นไร แล้วก็คุยกันสองคนนะคะวันนี้ ขอบคุณครูบีนะคะ น่ารัก คุณเสยผมกี่รอบเออ คือที่หนูเสยผมไม่ใช่อะไรนะ เห็นไหมมันบังตาหนูก็เลยต้องเสยแล้วทุกคนเห็นตรงนี้ไหมคะ
ดี มบังตาแม่จ๋าพี่ดีมบังหนู
หนูอะ คือแบบหนูอะเป็นคนที่หน้าเป็นแบบเนี้ย แล้วมันจะมีตรงเนี้ยนิดนึง แล้วน้องก็ตกลงมา หนูก็เลยแบบต้องเสยบ่อยเพราะหนูรำคาญ ในอนาคตหนูอาจจะดึงตรงนี้ออกล้อเล่นไม่ทำหรอก ทุกคนกำลังจะลงนะแป๊บนึง
ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ ทุกคนหนูจะมาบอกความลับให้ฟัง ความลับหนูก็คือไม่มีค่ะ
โอเค ลง TikTok ก่อนแป๊บนึงนะเพื่อน รู้ไหมถุงเท้าเธอมันติด คลิปที่ฉันถ่ายกับไอรีนด้วย
ถุงเท้าเรืองแสงฉันอะนะ
เออ ทุกคนในวงมินตี้มีอยู่คนเดียวที่ใส่ถุงเท้าเรืองแสง
ฉันเองยอมรับ
ทำไมต้องใส่ถุงเรืองแสงด้วยเพื่อน ขอแบบ
ไม่คือมัน
ขอคำตอบ
เอาตรงๆป้าพ่อซื้อให้ก็เลยใส่แค่นั้นแหละ แล้วมันพ่อซื้อแต่สีเหลืองแสงมาเลย
บอกพ่อไหมล่ะ หนูไม่อยากได้รองเท้าสีเรืองแสงค่ะ
ไม่เอาฉันชอบมันเป็นเอกลักษณ์ดี
เอาเถอะเพื่อน
หมิง ทุกคนหนูมีความลับจะมาบอกรวมถึงหมิง
ว้าว
แกฉันน่ะเคยทาครีมแค่ที่แขนกับขาแล้วมันขาวแค่นั้นใช่ไหมแล้วหลังกับพุงมันดำหลังจากนั้นฉันทาทั้งตัวเลย
ว้าว
แบบถู
ตอนนี้ฉันก็ยังทำแบบที่เธอบอกว่าเธอไม่ทำแล้วอยู่ งงไหม
งง
ก็คือฉันทาแค่แขนกับขา หมูเด้ง thank you
มามามาหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งหมิงมีคนกากบาทมินช็อกเรา
thank you ไม่ให้กากบาทหรอก ไม่ I don't care I don't care
ยายมีช็อกญี่ปุ่นอร่อยมาก
ที่สุด คือหนูไม่เข้าใจทำไมประเทศไทยเขาไม่ค่อยมีมิ้นท์ช็อกอะ
หากินยากมากเลยอ่ะ
เผาเกตหน่อย เกต ผ้าเน่าอะหนูเคยแอบดมละ
เป็นไง
<laughs> เน่าจริง
คือกลิ่นเป็นยังไงอ่ะ
ทุกคนอย่านะ เกตพี่ขอโทษ <laughs> ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่พูดไม่พูด Sorry I'm sorry Tick tock tick live อันนี้รอบสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวฉันจะไปละ
เหมือนกันจ้าจะไปอาบน้ำ
tick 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 tock tick tock tick tock ไลฟ์รอบหน้าอยากให้มาทำอะไรไหมร้องเพลงไหม
นั่นสิ
หรือว่าโชว์กินผลไม้ <gasps> หมูเด้ง
ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะทุกคน
ขอบคุณค่ะ ไม่ให้ไป เอ้า เอ้า ล่าสุดบังคับไม่ให้ผมไม่ไปแล้วแด
หมิง
ง
นะ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ
ทำไมไม่ให้พี่ไปคะ
ไม่ได้หมูเด้งด้วยมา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 หมูเด้ง
เปาเขาบอกว่าพี่หมิงพี่เปาขอคนละหนึ่งรูปเลยค่ะ ตอนนี้ได้แต่รูปหลุดพี่ เจ็บอ่ะ
หนึ่ง สองสาม
ได้ละ อยู่ละ เนี่ย อยู่ละ อ่านหน่อย อ่านบ้าง อ่านแล้วนะครับ
อ่านอยู่นะทุกคนมันเยอะ
คือบางอันหนูก็อ่านนะ หนูไม่แค่ไม่ได้พูดเฉยๆเว้ย โอ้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 
ต้ม
EXO โอโอโอ EXO โอโอโอ Kiss me
เรา ไม่หยุดเลยลูกใช่ค่ะมันหอมแล้วหนูเป็นหวัดอ่ะมันดมแล้วมันโล่งจมูก
say no
มันโล่งจมูก
ไม่เข้าใจทำไม
โอเค
เนี่ยเพราะมีวินดี้หน้าตาดีไงหนูเลยสวย อะไรอะ
พรุ่งนี้นะลูกเจอกันค่ะพี่ดีม
เอาเพลงจังเข้ามาด้วยคือหนูเอาจะแบบจะเอาเข้าแล้วแต่เข้าไม่ได้ค่ะ แต่ผมแบบพี่แพลว
เป็นหวัดยังไม่หายเหรอคะ หายแล้วค่ะเหมือนจะกลับมา
ได้ผม
มัน
แบบ
แบบ
ตกลงมา
น้ำมูกเยอะมาก
สวยปุ๊บมันตกลงมาปั๊บเลย เฮ้ย
อะไรคุณหมิง
เปล่า ครับเพิ่งมาครั้ง <laughs> แรก ได้ค่ะยินดีให้รู้จักนะครับ
เจอกันพรุ่งนี้นะเจอกันค่ะ
เจอกันพรุ่งนี้นะคะทุกคน หนูจะไปแล้วนะ ไว้เดี๋ยววันหลังมาร้องเพลง เพราะเราต้องไปเรียนนะคะ
มีใครอยากให้ของเปาอยู่ต่อกด1ค่ะปรากฏว่าทุกคนกด2หมดเลย
บ๊ายบา
บ๊ายบายนะหมิงนอนเยอะๆนะ
ย ได้แล้วเธอจะอยู่ต่อเหรอ
อาจจะอีกสัก5 นาที10 นาทีอะไรอย่างนี้มั้ง
เอาสุดบ๊ายบาย
บายจ้า
แล้วอาจจะอยู่คุยกับคนอื่นด้วยเหมือนกันแบบไม่ไลฟ์คู่โอเคเจอกัน
บาย
ทำไงอ่ะ
อืม
โอเคได้แล้ว
อะไรใช่ปะโอเค
มานี่ดูดูสวัสดีค่ะทุกคนหนูยังไม่ไป ทุกคนอย่าเพิ่งไล่หนูเซ่ <laughs> อีกสักประมาณ สามทุ่มสี่สิบหนูจะไปนะ ไม่มีหนูลง TikTok แล้วทุกคนไปไลฟ์ด้วย ออกแนวบังคับแล้วอะ ออกแนวบังคับซะแล้วไปเวบังคับแล้ว อุ้ยไลฟ์แหละไลฟ์ด้วยขอบคุณนะคะ หนูชอบเพลงนี้มาก มานี่ตานะนะตา ติดติดติดติ กำลังใจสอบธรรมะพรุ่งนี้โอ้โหมีแต่คนขอกำลังใจไปสอบธรรมะ10 คนแล้วมั้ง สู้ๆอะสู้ๆนะคะท่องนะโมสามจบ สามจบอะไรสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามจบนะคะ เมนใครใน ENHYPEN เมนซองฮุนกับนิกินะคะ เจอกันพรุ่งนี้ครับ อยากรู้อะมีใครในนี้อยู่หอวังไหม พิมพ์มาได้นะ มีครับ อู้ ฝันดีนะครับ ฝันดี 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 นอนกี่ทุ่ม ประมาณ 5 ทุ่มครึ่ง เที่ยงคืน เสียงนาฬิกา มันชัดใช่ไหม เปิดเพลงกบก่อน 가르쳐준 여 차가운 심장 위에 price tag 낯선은 이런 때는 너는 존재 내게 있어 You're not for sale. หนูอะโดน ENHYPEN ตกเพลงนี้เลย หนูชอบความหมายมาก ปกติตื่นไปโรงเรียน 6:10ครับ ใส่สูนบ Something like the feeling 너무나 자꾸만 심장 이상해 이상해 หนูอะยังไม่ได้หาแบบคนฝากกดบัตรเลยอะ ยังไม่รู้ว่าจะจ้างร้านไหนดี เพราะว่าหนูกลัว กลัวว่าเขาจะกดไม่ได้ <laughs> แล้วกลัวเขาปล่อยบัตรแพงค่ะ แบบสมมติแบบเขากดใช่ไหม แล้วเขาก็จะแบบกักไว้ แล้วเขาก็จะแบบ เรียกว่าอะไรอะ ขายอัพบัตรอะราคามันจะแพง ขอบคุณคุณเอ๋ยน้องเอ๋ยนะคะ 낯선기로 태우는 너는 언제 내게 있어 You're not for sale. กดวันไหนเดี๋ยวช่วย <laughs> กด โอ้โหเขายังไม่บอกวันกดเลยพี่ <laughs> ส่วนใหญ่เขาจะกดแบบ หลังวันที่ หลัง 2 เดือน ก่อน2 เดือนครับ ฮีซึ่งพักจงซอง คิมซองฮุน เอ้ย พูดชื่อผิด โอ้ my god เอาใหม่ไม่ได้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  ทุกคนหนูท่องแฟนชานผิดไม่ได้ไม่ได้หนูต้องซ้อม แป๊บนึงนะ เมนใครใน Baby Monster เมน หนูเลือกไม่ได้ ช่วงนี้หนูชอบอาฮยอน แต่แบบหนูอยากให้เขากลับมาเรียกว่าอะไรอะ สดใสมากขึ้นเหมือนแต่ก่อน เศร้า Not for sale.
ทุกคนคะใครที่ยังไม่ได้แบบอันนี้ ENHYPEN นะไปฟังไปดูไอแลนด์แล้วทุกคนจะชื่นชอบ มีแท่งไฟยัง <laughs> ไม่มีค่ะไม่มีตังค่ะ หนูต้องเก็บตังค์ไปซื้อบัตรคอนนะคะคือหนูอะ จริงๆหนูก็มีเงินเก็บนะแต่ว่าหนูอยากเก็บแบบ เก็บใหม่ด้วยตนเองอะหนูก็เลยกำลังพยายามเก็บอยู่นะคะ เก่งใช่ไหม คือความหมายเพลงนี้มันดีมากหนูชอบมาก หนูอะชอบมากจนเอาเพลงนี้มาตั้งเป็นนาฬิกาปลุกตอนเช้าแล้วหนูก็กลายเป็นว่าหนูเกลียดเพลงนี้ค่ะเพราะว่า มันหลอนเพราะหนูไม่ชอบตื่นแล้วหนูเอาเพลงนี้มาเป็นเสียงนาฬิกาปลุกตื่นหนูก็เลย เกลียดเพลงนี้แต่หนูก็ชอบแหละ Not for sale แป๊บนึงนะทุกคนหนูขอแปลภาษานี้ก่อน ค่อยแปลแล้วกันอ่ะหนูเตรียมท่องแฟนชานนะทุกคนท่องแฟนชานเสร็จหนูจะไปละ 이대로 망해버린 세상 길이 하나 어떤 내게 새로운 알 수 없는 답들을 가르쳐준 너 หนูว่าถ้าหนูไปเจอตัวจริงหนูต้องร้องไห้แน่เลยอะคือหนูชอบเขามาก You're not for sale แป๊บนึงนะคะ ขอบคุณนะคะพี่เนิร์ฟ มาเตรียมท่องนะทุกคน เคยเจอตัวจริงยังไม่เคยเจอตัวจริง หนูต้องเล่า story ที่มันน่าเศร้ามากๆคือหนูจะบอกว่า หนูอะครั้งแรกที่เขามาจัดใช่ไหมคะคือหนูซื้อบัตรคอนเสิร์ตแล้วทุกคนหนูซื้อบัตรแล้วแต่ทีเนี้ยคือ วันนั้นนะคะหนูติดงานโรงเรียนค่ะงานแจ๊สเป็นเหมือนแบบ เป็นแจ๊สของมหิดลอะแล้วมันก็ต้องเก็บ port ใช่ไหมหนูก็เลยต้องไปแล้วประเด็นคือมันแบบ มันเลิกช้ามันไปไม่ทันหนูก็เลยไปหนูก็เลยต้องขายบัตร ไม่ได้ไป โอ้ขอบคุณครับสมกุ๊กกับพี่โอปอ หนูก็เลยไม่ได้ไปแล้วหนูซื้อ VIP ด้วยทุกคนหนูน้อยมากน้อยเจี๊ยทุกคน get ไหมหนูเสียใจ อดเห็นเจคซองฮุน เจฮีซึงเจคจองวอนนิกิด้วยตาเนื้อ เมื่อไหร่มันจะถึงแฟนชานแป๊บนึงนะ สู้ๆดีกว่า ขอบคุณค่ะคือหนูกลัวพี่ หนูกลัวหนูไม่มีเพื่อน <laughs> เมื่อไหร่มันจะถึงท่อนแฟนชาน ขอบคุณครับ รักไอรีนไหมมีรักเราเล่นรัก หนูชอบกวนไอรีนอันนี้ก็ชอบกวนหนู เป็นเนี้ย ทุกคนมันไม่ถึงท่อนนั้นสักทีหนูรออยู่แป๊บนึง ขอบคุณครับ ขอให้หนูกดบัตรได้เถอะเนาะ ทุกคนมันอยู่ท่อนไหนหนูกอมาจนจบเพลงแล้วอะ รอก่อน กินเงินแล้วกินมิ้นช็อกได้ไหมไม่ได้ หนูต้องอดทุกอย่างหนูต้องอดอยากทุกอย่างค่ะทุกคน โห ต้องจ้างกดใช่มันต้องจ้างกดแต่คือหนูกลัวว่าแบบเขาจะกดไม่ได้เพราะหนูเคยจ้างรอบที่แล้วอะแล้วก็ไม่ได้แต่ที่หนูได้บัตร VIP เพราะว่าได้มาจากพี่พีมเซเลสเพราะว่าเหมือน ตอนนั้นเพื่อนพี่เขาไปไม่ได้ก็เลยได้ซื้อต่อใช่ สุดท้ายก็ไม่ได้ไปอยู่ดีวาสนาเนาะแต่ครั้งเนี้ย หนูต้องได้ไป ถ้าหนูไม่ได้ไปนะหนูจะเป็นบ้าหนูจะเป็นบ้าหนูพูดเลย หนูจะเป็นบ้าทุกคนหมิงไปโซนไหน ดูไว้ VIP ที่เป็น stage เล็กครับแบบ stage ข้างหน้า คือหนูอยากรู้มากว่าคนที่เขากดบัตรอะเขาต้องมี trick ยังไงให้กดทันอะ ทุกคนไม่ถึงสักที แป๊บนึงนะ <laughs> จนมีคนบอกเมื่อไหร่จะแฟนชานหนูก็คิดเหมือนกันแป๊บนึงแป๊บนึง หนูว่านี้แหละ แป๊บนึงนะทุกคน โอ้ย มันไม่มีอ่ะ อ่ะหนูท่องตอนสุดท้ายแล้วกันเอ้า อุ้ยนี่ไงนี่ไงมันมี stage โอ้ยโฆษณาแป๊บนึงนะคะขอบคุณค่ะ thank you for the gift thank you so much ทุกคนแป๊บนึง อ่ะ นี่ stage not for sale หนูชอบมากน่ารัก ขอบคุณค่ะ หนูชอบซองฮุน area นี้มาก คือที่ถูกต้องอ่ะคือแบบโอ้ยชอบซองฮุน นี่นี่หนูว่านี้ โอ้ยังทุกคน ยางจ้องวอนหนูเตรียมกรีดละหนูเตรียมกรีดหนูพูดเลย พักซองวอน เสียงแหบแน่ๆอะถ้าหนูได้ไปอุ้ยตื่นเต้นอะแต่ยังไม่ได้ไปนะเนี่ย อีฮีซึกมาเริ่ม อันนี้เป็นบงไปก่อนนะคะ ยางจองวอนอีฮีซึงพักซองซองชิม พักซองฮุนคิมซอนอูนิกิแอนไฮปืน นี่มีแฟนชานหนึ่งที่หนูท่องได้ Go big or go home นะคะ เพราะมันแฟนชานเดียวกันไง <laughs> มือใหม่หัดติ่งคือใช่ หนูอะไม่เคยทำงี้เลยหนูโอ้ยหนู อยากเจอเขาอะ คือหนูชอบมาก ไปแหละบ๊ายบายเจอกันนะคะทุกคน อาจจะเจอกันสักวันเสาร์อาทิตย์สักวันหนึ่งเดี๋ยวมาไลฟ์เร็วๆเลยรอบเนี้ย มาจุกเหรอ มาจุกก่อนไป ที่จริงหนูมาจุกตลอดเลยนะตอนอยู่บ้าน <laughs> ตัวมันตลกอะ เหมือนช็อกโกล่าเลยทุกคนหนูชอบดูเรื่องช็อกโกล่ามาก สนุกชูก้าชูก้ารูน ช็อกโกรูน Oh my gosh what is that thank you so much ขอบคุณค่ะ มาเดี่ยวดีเคเหรอ <laughs> มาเดี่ยวแน่เลยขอบคุณค่ะไปละบ๊ายบาย เจอกันนะทุกคนฝันดีนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย再见你们我爱你แกมึง ฝันดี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  ไม่ฝันดี นั่นแหละจำไม่ได้อะนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ